สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้พี่ฝนพาทุกคนเข้ามากลับเข้ามาดูเห็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่วันนั้นเรามาดูไว้ ประมาณ ห้าวันที่แล้วนะคะทุกคน เราจะมาดูกันว่าเขาจะโตขึ้นหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มีฝนหยดลง ปลาปลายนะคะ แต่ว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะทุกคน นี่มากับพี่อ้วนค่ะ แล้วก็ มากับลูกสาว โคโค่ สวัสดีสิลูก <laughs> แล้วก็นี่เป็นถุงมือของพี่แหม่มนะคะที่ให้มา มันใหญ่มากพี่ หนูใส่ข้างในอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้มันกระชับ แต่ว่ามันก็ไม่กระชับ อาจจะเป็นเพราะว่า มือหนูมันใหญ่ไป เอ้ยมันเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยใส่ไม่ได้แต่ว่า ใส่สอง ใส่สองชั้นเอา เห็นไหม ถ้าดูมันในเงาอ่ะ มันก็ยังจะเหลือไปปลายอีกเยอะเลยเนาะ เนี่ย <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าก็ เราก็จะสามารถใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างขอบคุณนะคะ ถุงมือจากพี่แหม่มนะคะ หนูได้ใช้แล้วนะพี่ โอเค เราเข้าไปดูกันนะคะว่า เห็ดที่เราดูวันนั้น จะ จะใหญ่ ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ แต่รู้สึกว่า ดินมันเหมือนมันจะแห้งนะทุกคน แต่ฝนก็ตกทุกวันอยู่นะ เนี่ยดูสิ นี่เราเจอแล้ว ที่เราเห็นไว้วันนั้น เนี่ย มันก็ไม่ใหญ่มากนะทุกคน มันจะไม่ใหญ่อะมันจะไม่ดอกใหญ่นะ เพราะว่า มันเป็นเห็ดหน้าร้อนอะ วันนี้เก็บนะคะทุกคน เอาถุงมือมานี่คือ พร้อมเก็บแน่ๆ นี่ มันไม่โตมากมากนักหรอก มันจะเท่านี้แหละค่ะทุกคน นี่อีกดอกนึง เดี๋ยวจะขออนุญาตถอดถุงมือนะคะ ออกชั้นหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามัน มันหยุดวิดีโอไม่ได้อะทุกคน นี่ เห็นไหมเป็นซา เขาจะไม่โต เรารอต้นต้นต้นเดือนหน้านะทุกคน แต่ว่า ถ้าฝนดีนะ อาจจะ เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคนดู มันไม่โตกว่าเก่านะ มันเท่าเดิม จอมดื้อก็จะวิ่งอยู่ มาลูก เดิน <laughs> นี่นะคะทุกคน ที่เรามารอบแรก เราก็ยังเห็นอยู่นะ ว่ามันแบบ เท่าเดิมเนาะ มันไม่โตจ้ะ มันเป็นเห็ดหน้าร้อนอ่ะทุกคน มัน จะโต มันไม่โตหรอก มันจะดอกประมาณเท่านี้แหละ เนี่ย ที่เราเห็นน่ะ เห็นไหม เท่าเดิม น้อยมากที่จะโต โตก็โตไม่มากนะทุกคน ไม่ดราม่านะว่าทำไมดอกเล็กๆยังเก็บอยู่ มันไม่โต มันใหญ่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหม ดอกนี้ใหญ่ อยู่ใต้มอส มา ทุกคนดูนี่ <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย พันธุ์นี้ จะออกขมนิดๆนะทุกคน จะออกขมนิดๆนะคะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งขาลาย เก็บไป โคโค่ ทำไมลูก หึ เอาดูสิ ตัวน้อยๆอ่ะ ดูดู ดึงพ่ออยู่นั่นแหละ ถามว่าทำไมเก็บแล้วต้องส่องให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ยน้องทาก เอา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาให้กิน เพราะว่าเรา อยากให้ดูเห็นชัดๆนะ เนี่ยเห็นไหม สีเขาจะไม่ค่อยเข้มนะ เป็นเห็ด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เห็ดหน้าร้อน อุ้ย ไหนน้องทาก เมื่อก่อนนี้ไม่กล้าจับนะ ทากอะ่ะ เดี๋ยวนี้จับได้ เก็บเห็ด เจอกันบ่อย ชินแล้วตอนนี้ อันนี้มันหลุด อ๋อ อันนี้ยังไม่หลุด กล้องอันนี้ยังใช้ไม่เป็นเลยนะทุกคน ยังปรับไม่เป็นเลย จะไม่ให้เขาแบบว่าสั่นๆน่ะ เขาซูมเขาโฟกัสไง เวลาเข้ามาใกล้ๆปุ๊บมันก็จะสั่นนิดนึง อุ้ย แสดงว่าเราไม่เห็นรอบที่แล้ว ดอกเล็กอยู่ เราต้องปล่อยอ่ะ ทุกคนดู ดอกที่สอง เห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่าโดนกิน โดนแทะหมวกไป โฟกัสไหมเอา เห็นไหม น้องทากมาแทะ เดี๋ยวเราจะลองเอามีดตัดดูนะทุกคนว่า มันจะพอได้ไหมขา ถ้าได้ก็จะเอาไป ได้นะ ไม่เป็นแมงมาก เป็นแค่รังผึ้ง เดี๋ยวเอารังผึ้งออกก็โอเคละ ได้แล้วจ้า เห็ด ผึ้งขาลายดอกที่สองของวันนี้ ไป ไปต่อ อันนี้ นี่ อันนี้ได้ไหม อืม ขายาวอยู่ โอ้ นู่น อืม ยาวอยู่นะเนี่ย เนาะ ชัดไหมน่ะ ชัดอยู่เนาะ ส่องให้ดูบ่อยหน่อยนะ เพราะว่า อยากรู้ว่ากล้องเขาจะโฟกัสหรือเปล่าไง ยัง ใช้ไม่ค่อยเป็น เปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องใหม่ไงทุกคน Facebook ก็ใช้ เข้าอันเก่าไม่ได้ จำอีเมลจำอะไรก็ไม่ได้ อายุเยอะแล้วเนาะ <laughs> ดอกนี้ขายาวมากเลย เนี่ยเห็นไหม กล้องมันจะขยับเอง ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ โฟกัสไหม มันขยับถ่ายใกล้ไม่ได้อะ ต้องถ่ายไกลๆ โอ้ สองดอกนี่คือเลิศ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะว่าทำอะไรกินนะ ขายาวเลยอะตรงเนี้ย ไม่โตแต่ว่าขายาวนะทุกคน คลิปนี้ขอทำคลิปเก็บเห็ดไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปทำอาหาร เอาไปทำอะไร เดี๋ยว เอาไป ถ่ายทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ ส่งขนมส่ง ผ้าส่งชุดชั้นในส่ง ของมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆ บางคนก็ส่งอะไรนะ มะม่วงกวน แล้วก็ของพี่หนึ่งก็ มีอะไรนะ บ๊วยอ่ะ เป็นบ๊วยเป็นลูกพรุนแช่อิ่มนะคะ ของโปรดเลยอร่อยมาก เอามา มะม่วงกวนกับ บ๊วยเอามาด้วยนะ เอามากินที่นี่ด้วย เดี๋ยวไปเก็บเห็ดเนี่ย ได้ห่อมากินแน่ๆแหละ ปีที่แล้วได้ซื้อเขาไง ปีนี้พี่หนึ่งให้มา ไม่ได้ซื้อเลยทุกคน <laughs> ไม่ต้องซื้อเลยอะ่ะ พี่หนึ่งให้มาสองถุงใหญ่ๆ เยอะมาก แล้ว ไม่มีคนแย่งด้วย แฟนไม่กิน กินไม่เป็น เสร็จเราคนเดียว <laughs> อืม ป่าเห็ดดำไปหมดเลย โดนตัด อันนี้ที่เขายัง เอาไปไม่หมด หลงหลงเหลือเหลือ แล้วก็ดูดิต้นไม้ ล้มระเนระนาดเต็มเลย ตรงนี้เป็น ที่ที่เห็ดเหลืองขึ้นเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ ดินมันเปิดหมดละ ปีนี้น่าจะไม่เกิดนะตรงเนี้ย ถ้าเกิดก็เกิดน้อยอ่ะทุกคน เนี่ยยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง ที่เกิด แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบ ตอนนั้นเนาะ ตรงนี้เห็ดเยอะนะทุกคน คือตรงเนี้ยเหลืองอร่ามไปหมดเลย เห็ดเหลืองเยอะมากตรงเนี้ย แต่เขา ลากเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาลากต้นไม้ทับไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็มีนะ แต่ไม่โต เห็นไหมทุกคน เหลืองๆนั่น ไม่โต ดอกเล็กๆ <laughs> ตรงนี้เห็ดดำเป็นแผงเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> ฮ่า ปีนี้ต้องทำงานเหนื่อยหน่อยนะ ต้องหาที่ใหม่ ต้องไปป่าที่เก็บปีที่แล้วอ่ะ ตรงเนี้ยคือ เห็ดดำเห็ดเหลืองเกิดด้วยกันนะ เต็มไปหมด เนี่ยยังมีเชื้อเหลืออยู่เนี่ยเห็นไหม ที่แบบว่าดิน หน้าดินเปิดแล้วมันก็จะไม่เกิดแล้วนะทุกคนมันก็จะเปิดมันก็จะเกิดอีกทีนึงน่าจะอีก หลังจากนั้นประมาณปีสองปีอะ ฝั่งนี้ก็แห้งๆนะทุกคน อึบวันนั้นเราไม่ได้มาตรงนี้ แต่วันนี้เรามีเวลาฝนมันไม่ตกไง เราก็เลยเดินมาดูสักหน่อย เห็นไหมมันก็มีอยู่นะ แต่ว่า ดอกไม่ใหญ่ ดอกเสมอกันเลยทุกคนเล็มๆเอาเนาะ ไหนๆไหนๆก็เนาะ <laughs> เอ้ย ยุง ปีนี้ยุงน่าจะเยอะนะทุกคน มีตั้งแต่ต้นปีเลย ต้นฤดูไม่ใช่ต้นปี ปึ๊บ นี่ทุกคน ตรงนี้ดอกสวยอยู่ ค่อนข้างโต อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นที่โล่งแล้วมันเจอแดดไง ก็มาเก็บพอได้ทำคลิปนะทุกคน ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บผักเก็บอะไรก็ อาศัยทำอันนู้นมั่งอันนี้มั่ง ขอบคุณนะคะหลายๆคนที่ ทำคลิปอื่นก็ยังเข้าไปให้กำลังใจกันอยู่ขอบคุณมากๆ ติดมาแล้วก็เอาไป รอบที่แล้วทำกับข้าวไปไม่ได้ ไม่ได้ให้ดูนะ เอาไปผัด ผัดรวมกับผักอื่น แต่อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันแหละ <laughs> น่าจะเอาไปผัดเหมือนกันแหละ อืมน้องทาก โอเค เอากินจ้ะ ดูทุกคนดูดิ มดมันกัด ปากติดโดเลยนะไม่ยอมไปเนี่ย ไม่ได้ They together together <laughs> together they together that was look like uh, the big but not big many small together เมื่อกี้นี่กลุ่มเมื่อกี้นี่แฟนเขาเป็นคนเจอไงเขาก็บอกว่ามันใหญ่เก็บได้แล้วอย่างนี้ เลยบอกว่ามันเล็กอยู่ มันมีหลายดอก รวมกันมันก็เลยเหมือนใหญ่แต่มันไม่ใหญ่หรอก โอ้ โคโค่อย่าดื้อ You have to be careful stick นะ พี่ฝนมองมาเห็นเหลืองๆดีใจนึกว่าดอกใหญ่ <laughs> ดอกไม่ใหญ่ เนี่ยมันดูมันเล็กๆรวมกันหลายดอกดูมันเหมือนมันใหญ่นะ เก็บไว้นี่แหละ ตรงนี้แหละที่ปีที่แล้ว เราเจอเห็ดขาส้มนะทุกคน แต่น้ำมันขึ้นมาถึงนี่แล้วอะดูสิ ท่วมไปหมดเลย ไม่มีที่จะเดินเลยอะ เนี่ย เจอสองที่ตรงนี้กับตรงเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวค่อยดูปีนี้จะเป็นยังไงเนาะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะ เจออีกหนึ่งดอก อ๋ออันนี้มันเป็น พันขมนะคะทุกคน แต่มันก็กินได้แหละทุกคนแต่ว่ามันก็โดนทำร้ายไปเยอะเนี่ยอันนี้ ทุกคน ตอนมาหนาว ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วล่ะทุกคน สวยไหม นี่ทุกคน อันนี้มันหลุดแล้ว กำลังเกิดเต็มเลย สองพ่อลูกเขาเจอเขาบอกว่า ตรงนี้เก็บได้ตรงนี้เก็บได้เรียกใหญ่เลย ไปไปดูซิว่าจะมีกี่ดอก <laughs> ตื่นเต้นใหญ่เลย ดู เรียกใหญ่เลย เขาไม่เก็บเพราะว่าเขารอให้เราไปเก็บ ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู เขาบอกว่าถ้าฉันเก็บเธอก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอสิ เขาบอก ดอกใหญ่ของเขาแหละ แถบตรงนี้ไม่เจอฝนนะคะทุกคน แห้งนะ หญ้าแห้งมากเลย โอเคเราจะเดินออกแล้วนะทุกคน จะถึงถนนแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะจ๊ะ โอ้ย ถอดถุงมือแล้ว เราไม่ถ่ายทำเพราะว่าเรากลับทางเดิม มันก็จะเป็นดอกเล็กๆที่เราเดินผ่านไปที่ถ่ายให้ดูแล้วตอนต้นคลิปนะคะทุกคน นี่ นี่ เราก็ได้มานะคะทุกคน น่าจะโอ้หมดกัด น่าจะประมาณครึ่งโลได้แหละ ประมาณนี้นะคะ ทำความสะอาดแล้วน่าจะเหลือประมาณครึ่งกิโล เนี่ยดอกใหญ่ๆก็มีบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพี่ฝนจะทำ อาหารอะไรนะคะ เกี่ยวกับเห็ดอันนี้เนาะ <laughs> โคโค่ <laughs> นี่โคโค่ นี่ จะไปเข้ารังมดอยู่เรื่อยเลย ยา มดเห็นไหมล่ะมดกัดจมูก <laughs> แล้วมาเจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย